ห่วย ตบเอาเลยเนาะ โอ้ ต่อไปทุกคนจะพบกับนักอิหยังนะ
โอ้ย มันเป็นเสื้อแดงแล้วเด่น
นักกีฬาทีมชาตินะคะ วอลเลย์บอล ชาติหน้า <laughs> เฮากำลังสิลงสนามกันทุกคน สบายดีเด้อเนาะ สบายดีเบิดสู่ผู้สู่คน สบายดีตอนค่ำ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาววันลั่นทุ่งเด้อทุกคน อันนี้เฮาสุเนาะพี่น้อง เฮ็ดตาหน่างตีบานไว้หลายมื้อแหละ กะซ้อมตีกัน แต่ว่าบ่ได้ถ่ายคลิปเนาะ นี่
สบายดี
สมว่าเป็นแฝดกันอีหลีเว้ย ตีบานก็ยังบ่หนีแต่กัน <laughs> สีมอนพรใส อยู่ฝั่งนี้สิเป็นซ้อนกับน้องเหมย กล้องเฮาสิตั้งใส่กระตารถเฮาไว้เด้อทุกคน มันอาจจะอยู่แหละ นี่ เออ เฮ็ด
มา มา อยู่คนละข้างมัน ไป
แต่ละมื้อก็สิตบปอกแปกปอกแปก โอ้ย เหมาะกับการแบบอากาศเย็นๆ ตีฮ้อนๆ ไปอาบน้ำ
ผักช่องหนา โอ้โห อยู่คนละวองมัน มึงยับไปพุ่น
คนกับสองคน มาแล้ว ไว้ เอ้า มันยังต้องหับไว้ มันบ่ได้ครบทีมเลยพี่น้อง อยู่ฝั่งละสองคน ลิ้นม่วนๆ ก็แม่นถึกแล้วผากไอ้มอน
มือ
เดี๋ยวเขาต้องสอนเจ้มาเด้อ มื้อวานนี่ตีกับเบามัน
แต่ว่าซีแล้วสู้เป็น แล้วตีเป็นอยู่ครับ
ปาดไก่กินข้าว
น่ะ คะแนนเสิร์ฟนี่บ่ได้จักเทื่อดอก
เปิ้ง เจ็บ เจ็บบักบานนะ
แล้วเสิร์ฟเอง แล้ว ไป เหลือ
โอ้ย เจ้าอย่านั่งที่เจ้ากระถอยหลังมาตีไปดี
เดี๋ยว นั่งอยู่
นักรบ นักรบเวลาบอลมาเลยลบ
มอน ไว้
เปิ้ง สองมือ
อีทีวะ
ข่อยอยากขึ้นไปเด้ ข่อยยันข่อยสิเต้นบ่ได้ โอ้ มื้อนี้ มื้อก่อนพี่น้องน้องทำถืกลูกตบ
ลูกตบพิฆาต
เมื่อยแล้ว ไป
โอ้ย
มาสลับกันมา มันไม่ได้เลือกเลย
สลับ สลับ
เออ ไปอยู่พู้น ไปอยู่พู้น เจ็บอยู่เว้ย ເຮັດ
ເອົາ
ເອີ ບາດນີ້ປະເທດອາລີ.
ພະເຈົ້າຍັງບໍ່ຕາຍເລີຍ
ພະຈົນຄານາງ. งานนี้คนรอด พระไม่รอดนะครับ
ເດີ
ແປັບ ຄັບ ເຮັດ ເອີ
ເຮີ້ຍ
ເອີ
ເຮີ້ຍ ເຮີ້ຍ ໂອ້ຍ ຍັງໄງວະ
ໂກ້ ໂກ້
ມັນຖືກ
ໄປເອົາເລັວ
ເອົາ ເລັດໂກ້ແມ່
ໄປເລີຍ ໄປເລີຍ ເຢ້ ເຢ້.
ຖ້າຕີວ່າງ ເຮຍ ມັນຊິຕີເຊືອກ
ເອີ ເວລາເຂົາຊິເປີດສະໜາມນະ ເຮົາລະບໍ່ເຮັດແນວນີ້ກວດມາ.
ເຮັດຫຍັງວະ? ອັນນີ້ເຮົາບໍ່ໄດ້ຮູ້ເດ້ ເຮົາເຮັດ
ວິທີເປີດສະໜາມ
ມາຈັບມືກັນກ່ອນ.
ວິທີເປີດສະໜາມ.
ບີບມືໃຫ້ມັນເຈັບເນາະ.
ເຮັດ คุณเก่งมาก สามารถตีไปข้างหลังได้
ເຂົາມັນນັກຮົບ.
ມັນຕ້ອງ ບັກໄຊນະຢືນຫັນຫຼັງໃສ່ຈັ່ງຊີ້ ແລ້ວກໍຕີໄປທາງຫຼັງຈັ່ງຊີ້ ມັນຈະເຄີຍຫັນໜ້າໄປ ເກັບລອງກະເສົາ.
ດຽວມື້ອື່ນກໍຊິນໄປອີກນີ້.
ບັກຫວານເປັນຍັງຢູ່.
ເຮັດ
ເມື່ອຍເດ້.
ມາ ເຂົ້າມາ ເຂົ້າມາ.
ມັນຢູ່ລະດັບນີ້ ເຂົາຂາຍມາຕີມານະ.
ເຮັດໄປຍັງ ມັນໄປແລ້ວ.
ໄປຍັບໄປບັກໄກໆ
ມອນ ມອນ
ໄປບັກໄກໆ ໄປຕີ.
ເອົານີ້ ເລັວ.
ເອົາ
ບັດນີ້ເພິ່ນເອົາ
ຕີໄປເລີຍແຫຼະ ເຫັນໄໝ ຂາຫົວໄປ ໄປລິບໆ ໄປ ໄປ ຄຸລຸຍ ຄຸລຸຍ.
ມັນມີທັງມ່ວນແລ້ວກໍເມື່ອຍປະສົມກັນໄປພີ່ນ້ອງ ມັນກໍຕະຫຼົກນະ. ມັນເປັນແບບກິລາຊະນິດໜຶ່ງເນາະ ມັນກໍມ່ວນແຫຼະ. ເຮົາຊິມາເຮັດຫຼັງຈາກທີ່ເຮົາຖ່າຍຄລິບເບິດກິດຈະກຳແລ້ວ ຕີແລ້ວກໍເມືອອາບນ້ຳກິນເຂົ້າ.
ເມືອອາບນ້ຳເລີຍສະບາຍ ຮ້ອນບໍ່ເປັນຫຍັງ. ເຮີ້ຍ ໄປແລ້ວ ໄປແລ້ວ.
ເມື່ອຍເດ້ ວ່າລີແລ້ວດີໆເດ້.
ເຈົ້າຂອງກໍຮັບນີ້
ແລ່ນໄປ. ໂອ້ຍ ແລ້ວນີ້ ມັນຄືຊິປູດປູດປູດ ມັນຄືບໍ່ໄປທາງ ເອົາ ມັນຖືກຊົນມື ມັນກໍໄຫຼໄປເລີຍ. ເອົາ ເອົາ
ຄັກໆ ອີ່ຫຼີຕີໃສ່ກັນ.
ນີ້ເນາະ ເຮີ້ຍ ແລ້ວກໍເຮັດເລີຍ ເดี๋ยวເອົາໃຫ້ກັນ.
ມັນກຳລັງຮ້ອນແລ້ວນະເນຍ.
โอ้ย
มีแต่ตีกับหลัง
ความสามารถพิเศษของเธอ
ตีกลับหลัง
ซ้อนหมักบานปิ่นนักหัว
ความสามารถพิเศษของเราคือหลบ
แป๊บแป๊บ
เอาของมันนะดิ
มามา
เอาทีมมันบุกกัน
อ๋อ
โอ้ยเอา
พร้อมยัง
เอาเต้นถ่าย
จะไว้แล้ว
ก็ไว้แล้วโอเคเฮ็ด
มา
มา
เถิงมา ว้าว
อ่ะ ป้าทำไมมันโหลดตัวนั้นไม่ได้เขียวคอยดูบ่
มันย่างมันย่างแล้วมันยืดไปเลยก็ไปอยู่ข้าง
โอเค
ไป
แล่นเชี่ยวหนากันเลยแบบจ้อยแล้วมันจะคน กันแน่
นี่นะ ฉันเป็นไอ้น้องกันดี สองคนนะ ย่างกว่าแล้วเลยลูก
ทุกคนมีแต่ตีไปทางนั้น แล้วบ้าขึ้นมาแล้ว
นี่ ตามนี้มันจะถึง
ขนาด ซ้ำบริตีนี่จะนั่งซ้ำ
ปิดปิด
ปีดปีด ปีด ปัง
พระเจ้าช่วย
เอามาเสิร์ฟดีลูก
ไป
ตบแป๊ก
ไป
มันยังบ่ควบ
ไป
เอาอีก
ปัง
เฮ็ด
เฮ้ย
ยอกกันห่างเลย
เด้อเด้อ
โอ้ยจังหวะ
ไปเลย
ไป
มาทางนี้ โอ้ยพี่น้องสองคนมีความสามารถพิเศษเบิดสอง
ตีกลับหลัง
ตีกลับหลังเธอนาแล้วปิ้นหน้าไปทางพุ่น
ตีหลังจะหมดตีแล้วพี่
เดินมากวางๆไปอยู่แต่ได้เจ๋เอาอีก
ตายเลย
แต่นางอยู่พี่
คอยบอกปิ้นหน้าไปทางพุ่นแล้วปิ้นหลังไป
จะตี วิ่งนะปีหลังเสร็จแล้วนาง
เอามัน
เกือบพี่ยัง กำลังใส่เกือบ
ผู้ชายงาม
เขาตีได้ตีนี่นะ
ไป
หันหน้ามาพี่หันหลังมาพี่กัน
อู้มันเห็นอยู่บนนะตีบานกลับหลังสนั่นเลยทางนั้น เออเห็นอยู่
ปกผู้
ไป มาสิมา
ไว้
โอ้ยเอามือ
เอาขยันดึงหนังที่ว่า
อันนี้ให้
เออ
เขาบุรีเขาไร
เฮ้ย
มาที่ต่ำเพื่อนท่านผู้ชมแล้ว
เกือบตำหัวท่านผู้ชมไป ไป
เฮ็ด
โอ้ย
เจ้าคือแลนโต๊ะ แลนเลย
เอาซาขโมย
ไป
เฮ็ดอีกเฮ็ดอีก
ไป นี่ก็มันชื่อ นี่ก็มันจิจักเนี่ย โอ้ย
เซ็งเป็ด
ปรับแล้วนี่เมื่อย
โอ้ ดีแต่บ่ออกฮ้อนคือมื้อแรก
เขามีความสามารถแน่
แต่ออกฮ้อนอยู่ แต่บ่เจ็บสู้หัน ว้าย
เอา
โอ้โห ลูกพ่องงาม
อันนี้คือความสามารถพิเศษอย่างที่สองของเรา
ไป เอาตีนยันไว้ นาน โอ้โห
เกิด
แค่หายเว้ย นะ ความสามารถสองคนน่ะ ยืน
กะว่าสิเอามันเป็นลูกเกอร์
สัญญาตอง
ลูกเกอร์ อ๋อ
สัญญาตอง
ลูกเกอร์
โอเค ทำไมสิเอาเธอด่าบอกว่า
เออ อย่าเผาแม่ โอ้ย
เฮ็ดอีกไหม
โอ้โห ลูกออกมาตบมาก็ได้ เอาไหม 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 เอาไหม
มาเอาเด้อ
เปลี่ยนข้างกันเด้อ ได้
โยนให้ซ้ำ เจ็บขา
แล้วกู แล้วทูมาจ้องหลังเลย
โอ้ แดงเว้ย กูมาแล้วเฮ็ด
เฮ้ย ไป ได้เลย นี่ขามันยิงเง่งเง่ง เจ็บใจ
เหม็นหยาเด้
โอ้ย ไม่ ยังเหม็นหยา
หนึ่ง สอง เฮ็ด
มึงบ่ได้กินบ่
แล้วตีหัว แล้วตีหัว
โอ้ เข้าไปเต็มปอดละ เอา
มา
มือมันลั่น
เอาไป
ส่วนก็ได้แต่ซ้ำนะ มอนมันไปแล้ว
เอาลงหงายหลังแล้วนั่นน่ะ
ตั้งค่าให้
ยังนะลูกตั้งค่า เฮ้ย ไปเถอะ
เอาแหละ แล่นไปหาท่านผู้ชมแหละ
พอเจ้า
ท่านผู้ชมบ่เห็น
บ่เอาอันแขนหาม
โอ้ย มันลุกมาแฮงสบักเกอร์เกินไป
เจ้าก็เฮ็ดอันนี้ไว้ซื่อๆ มันก็มาแปะ
นักแข่งเฮาเฮ้ย เออ ค่อยอะนะปักแหละ
มันเป็นลูกสุกเซินราคาเฮาสิหับ
โอ้โห ยังไม่อยากไปใส่กันแล้ว นี่ ตีซ้ำนี่
เฮ้ย ได้เด้ ได้ตีเป็นเด้
ดึงไว้
อยากตีเป็น
เมื่อยเด้
ตีก็อยากตีเป็ด
เออ อยากตีเป็ด
คัน เขาคิดว่า คันเวลามัน อามอน เฮ็ด
เฮ้ย
คันเวลามันไปทางหลัง เฮ็ด
เอา
คันเวลามันมาไกลๆนะ ถอยหลังทันอยู่ แต่คันมันมาโต๊ะข้างหน้าไป
เด้อ
ทัน
ปวดมือ
เฮ็ด
ปัง มันมาถึง
ไปทางนั้นตลอด
เฮ็ดแฮงสุดยอด เวลาเพิ่นตีบาดพี่น้อง ซีมอนเฮ็ดแบบนี้
ป้อง มันแฮงได้ เอากำปั้นทุบปึ้ง
เขาย่านเจ็บ ปัง เจ็บปะจ๊ะ
เอาค่อยไป
เฮ็ด
คันบาดมันอีหลีคือดิ ปึ๊บ
จับไว้ตี เสียดายลูก
จับไว้ซะก่อน ว่าจะสู้
ได้บ่ตีอันนี้นะ ถ้าเอาอันนี้ตีบ่
ที่จริงเขาต้องกำกำปั้น
บ่ สู้เราบ่ตี
เขาแห้งเขา
ปัง
หักอันนี้มันบ่ได้แฮงเลยสิหมอเห็น
สู้กับสู้กับหลัง
กินหน้าไปทางพุ้นเลย
ว่ามันดำแล้วยังขีดอันนั้นอยู่
เขายังบ่เลี้ยว
แล้วยังบ่เลี้ยว แล้วยังขีด
มา
ไป โอ้โห ตายห่า
ทางเฮาบ่มีคนเก่งเลยจักคนเลย
เหม็นเด้ พ่อใหญ่เราอยู่นี่นี่ เหม็นอย่า
เขาอยู่ใต้ลม เขาอยู่เทิงลม
พอแหละทุกคน ค่ำมืดแล้วเนาะ คลิปนี้ก็คือสิจบไว้เพียงเท่านี้เด้อ พ้อกันคลิปหน้า ไปแล้ว สบายดี แต่ละมื้อแต่ละเดย์ก็พากันเล่นอยู่นี่ล่ะค่ะเนาะ ทีมวัยรุ่น <laughs> เมื่อย